ตัวอย่างต่อมานะคะ สโมสรแห่งหนึ่งมีสมาชิกอาชีพครูสองคน อาชีพตำรวจสามคน อาชีพทหารห้าคน และอาชีพหมอสามคน เราต้องการเลือกกรรมการนะคะ เจอคำว่าสุ่มหยิบเลือกเมื่อไหร่ให้นักเรียนวงไว้เลยนะคะ ให้นึกถึงตัว C เราต้องการเลือกกรรมการประกอบด้วยสมาชิกต่างๆเนี่ยต้องการแค่หกคน จะสามารถเลือกได้กี่วิธี โดยมีอาชีพหมออย่างน้อยสองคนนะคะ ครูถามว่าต้องการมีหมอเนี่ยอย่างน้อยสองคน ถามว่ามีหมอสองคนกับอาชีพอื่นๆอีกสี่คนรวมกันเป็นหกคนได้ไหมคะ ได้นะคะ แล้วก็หมอสามคนได้ไหมคะ เพราะโจทย์บอกว่าอย่างน้อยสอง หมอสามคนได้ไหม ได้ แต่ถ้าหมอสี่คนนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะมันเกิน โจทย์กำหนดให้หมอมาแค่สามคนนะคะ อ่ะ ทีนี้กรณีที่หนึ่งก็คือ อาชีพหมอต้องการแค่สองคนนะคะ ฉะนั้นจากหมอสามคนเราเลือกมาสองคน แล้วงานยังไม่เสร็จถูกไหมคะ เพราะได้หมอแค่สองคน แต่โจทย์เราต้องการคนทั้งหมดหกคน ฉะนั้นเราไปเลือกอาชีพอื่นๆ จากสิบคน เลือกมาเพิ่มอีกสี่กลายเป็นหก ต่อมาบวกกับกรณีที่สองค่ะ กรณีที่เราได้หมอสามคนนะคะ ฉะนั้นหมอทั้งหมดมีสามคนแล้วเราก็เลือกมาสามคน งานเสร็จยังคะ ยังใช่ไหมคะ เพราะว่าโจทย์ต้องการคนหกคน ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเพิ่มจากอาชีพอื่นๆที่เหลือเนี่ยสิบคน เลือกเพิ่มขึ้นมาอีกสามคนนะคะ ฉะนั้นจำนวนวิธีในกรณีที่หนึ่งจะได้เท่าไหร่คะ สาม ซี สอง มีค่าเท่ากับ สาม สิบ ซี สี่ มีค่าเท่ากับ สองร้อยสิบ บวกกับกรณีที่สอง สาม ซี สาม มีค่าเป็น หนึ่ง สิบ ซี สาม มีค่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ฉะนั้นเอาสองวงเล็บเนี่ยมาบวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วิธีค่ะ ข้อนี้ตอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ วิธีนะคะ